สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิ่งมนัส Channel วันนี้ขอพาทุกคนมาพูดคุยในหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับการอยู่รอดและเติบโตในโลกปัจจุบัน นั่นก็คือ ทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 ที่คุณควรมีติดตัวครับ คุณผู้ฟังคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี สภาพเศรษฐกิจ หรือแม้แต่รูปแบบการใช้ชีวิต อาชีพหลายอาชีพกำลังจะหายไป ในขณะที่อาชีพใหม่ๆ ก็กำลังเกิดขึ้นทำให้การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือความจำเป็นครับคำถามคือ แล้วเราควรจะพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพื่อให้เรายังคงเป็นที่ต้องการของตลาด และสามารถปรับตัวอยู่ในโลกที่ไม่หยุดนิ่งนี้ได้ วันนี้ผมได้คัดเลือก 5 ทักษะสำคัญ ที่ผมมองว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 นี้ครับ ทักษะแรกที่สำคัญมากคือ การคิดเชิงวิพากษ์ครับ ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้นไปหมด ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร โซเชียลมีเดีย หรือข้อมูลจากแหล่งต่างๆ การที่เราจะเชื่อทุกสิ่งที่เห็นหรือได้ยินนั้นอันตรายมาก การคิดเชิงวิพากษ์คือความสามารถในการวิเคราะห์ ประเมิน และตั้งคำถามกับข้อมูลต่างๆ อย่างมีเหตุผลและเป็นระบบ ไม่ได้เชื่ออะไรง่าย ๆ แต่รู้จักพิจารณาถึงแหล่งที่มา ความน่าเชื่อถือ และมุมมองที่แตกต่างกันครับทำไมการคิดเชิงวิพากษ์ถึงสำคัญ เพราะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง หลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวง และแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว วิธีพัฒนาการคิดเชิงวิพากษ์คือ ฝึกตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มีหลักฐานอะไรสนับสนุน มีมุมมองอื่นอีกไหม ฝึกหาข้อมูลจากหลายแหล่ง เปรียบเทียบ และสรุปด้วยตัวเอง ทักษะที่ 2 คือ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม แม้ว่า AI จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่สิ่งที่ AI ยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ ก็คือการคิดนอกกรอบ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และการนำเสนอแนวคิดที่ไม่เคยมีมาก่อน ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปะ แต่มันคือความสามารถในการคิดหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และสร้างสรรค์คุณค่าที่ไม่เหมือนใครทำไมความคิดสร้างสรรค์ถึงสำคัญ เพราะช่วยให้เราโดดเด่นจากคนอื่น สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ และปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นครับ วิธีพัฒนาความคิดสร้างสรรค์คือ ฝึกระดมสมอง ลองทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม สนับสนุนไอเดียที่แปลกใหม่ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก ทักษะที่ 3 คือ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนครับ ในโลกยุคใหม่ ปัญหาที่เราเจอส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่มีคำตอบเดียว แต่เป็นปัญหาที่มีหลายมิติ หลายปัจจัย และต้องการการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนคือความสามารถในการทำความเข้าใจปัญหาที่หลากหลาย วางแผน และหาวิธีแก้ไขที่มีประสิทธิภาพ โดยอาจจะต้องใช้ทั้งการคิดเชิงวิพากษ์และความคิดสร้างสรรค์มารวมกันครับ ทำไมการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนถึงสำคัญ เพราะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือชีวิตส่วนตัว และเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสได้ วิธีพัฒนาการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนคือ เมื่อเจอปัญหา ลองแบ่งปัญหาใหญ่ๆออกเป็นส่วนย่อยๆ คิดหาสาเหตุที่แท้จริง ทดลองแนวทางแก้ไขต่างๆ และเรียนรู้จากผลลัพธ์ครับ ทักษะที่ 4 คือ การรู้เท่าทันดิจิทัลครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตเราผูกพันกับเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต AI หรือแพลตฟอร์มต่างๆ การรู้เท่าทันดิจิทัลไม่ใช่แค่การใช้เครื่องมือเป็นทัพ แต่คือความสามารถในการทำความเข้าใจ ใช้ประโยชน์ และรู้ถึงความเสี่ยงของเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างชาญฉลาด รวมถึงการรู้ว่าข้อมูลที่เราเผยแพร่ออกไปมีผลกระทบอย่างไร และการปกป้องตัวเองจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ครับ ทำไมการรู้เท่าทันดิจิทัลถึงสำคัญ เพราะช่วยให้เราใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และสามารถเข้าถึงข้อมูลและโอกาสใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ วิธีพัฒนาการรู้เท่าทันดิจิทัลคือหมั่นเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอ ทำความเข้าใจการทำงานของแพลตฟอร์มต่างๆ และตระหนักถึงประเด็นด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ และทักษะสุดท้ายที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดในศตวรรษนี้ คือ การปรับตัวและความยืดหยุ่นครับ โลกของเราไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา การปรับตัวและความยืดหยุ่นคือความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ หรือความสำเร็จในอดีต ทำไมการปรับตัวและความยืดหยุ่นถึงสำคัญ เพราะช่วยให้เราอยู่รอดและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอกับวิกฤตหรือโอกาสใหม่ๆ ก็พร้อมที่จะปรับตัวและคว้ามันไว้ วิธีพัฒนาการปรับตัวและความยืดหยุ่นคือ ฝึกเปิดใจยอมรับความเห็นที่แตกต่าง ลองออกจาก comfort zone ของตัวเองบ้าง มองความเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสมากกว่าอุปสรรค คุณผู้ฟังครับ 5 ทักษะนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 แต่เป็นรากฐานที่แข็งแรงที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง จำไว้เสมอนะครับว่าการเรียนรู้ไม่เคยหยุดนิ่ง และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความสุขในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วใบนี้ครับ ผมขอท้าทายให้คุณลองเลือกทักษะที่คุณรู้สึกว่าอยากพัฒนามากที่สุด แล้วเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจและแนวคิดดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ